เลี้ยวซ้าย
สวัสดีเขาหน่อ เฮ้ยเขาหน่อจริงด้วย อ๋อเป็นวัดเหรอคะ
ไปต่ออีก
นี่ไง
1.5 กิโลเมตร
เราจะขึ้นเขาลูกนู้นเหรอ
ใช่ แต่ฉันว่าเขาลูกซ้ายมากกว่า
ใหญ่
เนี่ยลูกซ้ายเนี่ย
ๆอ๋ออ๋อนั่นไงที่พี่บอกธงใช่ไหม
อืม นั่นไงไอ้นิสสันโนเต้ตามมาจริงๆด้วย หึ
อ๋อธงนู่นน่ะเหรอ
บอกไปดูลิง
ไปดูลิง ไปดูลิงที่เขานอกัน
รู้จักป่ะลิงอ่ะลิงยักษ์อ่ะพญาวานร
พญาวันนี่ที่นี่เหรอ
เออเนี่ยแหละตัวใหญ่ๆอ่ะ
แล้วเราจะเห็นไหม
มีดิตัวเท่าบ้านอ่ะเดี๋ยวมันจะโผล่มา
เอาความจริงนะ
จริงตัวเท่ารถอ่ะ
โอเค เอาดีๆลิงว่าอะไรตัวใหญ่
จริง เขาออกข่าว
ไปดูลิงที่เขานอ มาดูลิงที่เขานอ
ทำไมฉันเจอแต่หมา
เฮ้ยมีไอศครีมด้วยอ่ะ อุ้ยนี่ไงลิง
อ๋อเนี่ยเหรอลิงยักษ์
นี่ไงลิง
ใช่
เอาอะไรกับ
แล้วเขาให้ขึ้นตรงไหนวะเนี่ย
เขาต้องมีจุดจอดรถ
ใช่มีจุดจอดอะ
เอ้ยเขามีสนามเด็กลงเด็กเล่นด้วย ของขาย ของขายนี่ยาวยาว หนูยังไม่เจอวัดเลยค่ะ
มีวัดด้วยเหรอ
ก็เขาเขียนอยู่ว่าวัดเขานอ
อีก 300 เมตร
อีก300 เมตรโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลย
ให้เลี้ยวขวา
ลิง เฮ้ยหนูเจอลิงอ่ะโอ้ยหนูเจอลิงเต็มเลย
เต็มร้อยเลย
OMG มาก เอ้ยลิง วิกกี้ขับช้าๆวิกกี้ขับช้าๆหน่อยยังไม่เห็นน้องเลย น้อง น้องน้องอุ้ยน้องมีลูกด้วยเหรอ
เดี๋ยวน้องก็คว้ากล้องไปเดี๋ยวก็ร้อง
น้องเต็มเลยอ่ะ
ระวังเถอะ กระโดดคว้าไปมับ เอาคืนไม่ได้ด้วย
<laughs> ถามจริง อุ้ยมีเป็นร้อยเลยอ่ะ โอ้โห นี่มันพญาลิง <laughs> โอ้ วิกกี้ วิกกี้ลิงเยอะมากเลย รู้จักบิกกี้ไหม เขาจะเอาของเราไหม เขาจะเอากล้องเราไหม อุ้ย
โอ้ยก็อย่ามาขวางทางรถสิเฮ้ย โดนดักปล้นแล้ว Jantarat
ทำไมอ่ะ
ลิงมันปล้นไงมันมาขวางเนี่ย
เฮ้ย ลิงตูดแดง <laughs> บิกกี้ลิงตูดแดง อุ้ยว่าไงลูก อุ้ยนู่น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 
ตัวเล็ก
อุ้ยดูดิเต็มเลยอะ ว่าไงคะเด็กๆ ว่าไง ไม่มีอะไรมาให้เลย อุ้ยตัวเล็กมากเลยบิกกี้
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไร
อุ้ย อุ้ย
อันเนี้ย
อุ้ย
ไม่ไอตัวสองตัวนี้อะไรเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
บิกกี้ของมีลูกด้วย
เนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย หลบสิ เอาหลบ เอาหลบสิลูก
อยากบีบแตรหรือเปล่า
อ้าวแล้วนอนขวางด้วยอ้าวโดนปล้นอ้าว
โดนปล้นคืออะไร
โดนดักปล้นไงเดี๋ยวมันก็ลุมแล้วเนี่ย เอาเฮ้ยก็หลบหน่อยสิ หลบหน่อยเร็ว
บิกกี้ตัวนี้ไข่ใหญ่ และเราจะได้เดินทางขึ้นไปบนเขาหน่อกันนะคะแต่เราต้องผ่านบรรดาฝูงลิง ที่มีเยอะมาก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  มาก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 
ไม่เอาไม่เอาไม่ดุลูกไม่ดุไม่ดุ
ใครเขียนคิ้วให้ขิง
อาจจะเป็นตัวเมียหรือเปล่ามันเป็นคิ้ว
อ๋อเหรอคะ
เฮ้ยตัวนู้นสวยตัวนี้ก็สวยเนี่ย
น้องน้องเยอะมาก เราต้องขึ้นไปบนนู้น โอ้ย แกกี่ร้อยขั้นนะ
700
700ขั้นนะคะ เอาตอนนี้เราต้องผ่านฝูงลิงตรงนี้ไปให้ได้ก่อน เฮ้ย ดูดิ ดูดิแกมันเยอะมาก
อันนั้นมันอ้วนหรือมันลูกมันวะน่ะ
อุ้ยไข่แกดูไข่
อ้วน อะไรจ๋อ มาทำไม มาทำไมมาทำไมจ๋อ
ไข่ลิงอ่ะ
อันนี้อันนี้ตามอันนี้
เฮ้ย บนหลังคาก็มี
ก็ตีเขาไล่
อุ้ยอุ้ย อันนั้นคืออะไรอ่ะ
วิ่งใส่แล้ววิ่งใส่แล้ววิ่งใส่แล้ว
คืออะไรอ่ะ
ซื้ออาหารไง เห็นอาหารมันก็วิ่งใส่ ใช่หรือไม่อย่างไร
อุ้ย หนูว่าใช่อ่ะ หนูว่าใช่ เปิดประสบการณ์ใหม่ บิกกี้เหมือนฝนจะตกอ่ะ หาอะไรกัน หาอะไรกันเหรอ <laughs> ตอนนี้เหมือนฝนจะตก มันฝนจะตกโปรยปลาย เดี๋ยว เหมือนฝนจะตกโปรยปลาย และเราก็ถึงทางขึ้นแล้วนะคะ เราก็จะพบน้องๆกับขั้นบันได แต่ตอนนี้ฝนมัน
เดินตามเดินตาม อันนี้อันนี้
เปราะปราง
อันนี้อันนี้อันนี้
มันเปราะโปรย
เดี๋ยวปากใส่
มันโรยโรยเฮ้ย
เดี๋ยวเถอะ
ฝนมันโรยเม็ดลงมา แต่ไหนๆเราก็มาถึงแล้ว
เดี๋ยวกระเด็นไปนู่น
เราก็ ขอขึ้นไปด้วย ทำอะไรกันคะลูก ขอโทษค่ะ
ระวังโดนแย่งกล้องนะ
ขอโทษค่ะ
ขู่มันด้วยนะเวลามันจะวิ่งเข้าใส่อะ
หนูตัวใหญ่มากเลย แต่เหมือนเขาอุดมสมบูรณ์เนาะ
ไอ้ตัวนั้นมันจะวิ่งมาแย่งเป๊ปซี่ฉัน
จริงเหรอ
ใช่ฉันขู่มันไปแล้ว
นี่ค่ะทางขึ้น ไป เราจะขึ้นกันแบบเร็วๆเลยนะคะ
เร็วเพื่อเร็วเพื่อ
ไม่หมายถึงหนูจะใช้ เขาเรียกอะไร
ทำแบบ
time-lapse หนูจะเปิด time-lapse ขึ้นไปแบบเร็วๆ โอเค นี่ระยะทางเท่าไหร่1 กิโลได้ปะ
ตอนนี้น่าจะสัก200 เมตร
นี่คือ200 เมตรของพวกเรานะคะ ทางมันชันมาก นี่คือเรานั่งพักกันก่อน ดู ข้างบน คือมันชันมากๆอ่ะแล้วแบบ เดินไปแล้วหัวใจเต้นตึบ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 เลยอะ
ถ้าหนูจะเต้นตึบๆขนาดนั้นหนูอย่าเดิน
<laughs> แบบหัวใจแทบจะออกมาข้างนอกอ่ะตึบตึบ ตึบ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 อย่างเงี้ย โอเคมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นทุกคนไปเดี๋ยวเราจะไปกันต่อ
จะอยู่นานไหมถ่ายรูปนานๆหน่อยเนาะ
ก็ พักหายเหนื่อยกัน แล้วเราก็มาถึงแล้วเขาหน่อ
โอ้โหแล้วก็ไม่มีเหรียญไม่มีอะไรบริจาคเลยนะ
เขาหน่อ โอ้ เดี๋ยวไหว้พระ เดี๋ยวเราไหว้พระกันนะคะ ไหว้พระขอพร นี่ พระ
ชาวต่างชาติว่าให้บน
วิวสวยมาก แกวิวสวยมาก นี่เรามาถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วจริงๆ คือทางขึ้นมันค่อนข้างชันมากๆชันแบบชันน่ะ แต่วิวอะสวยมากเลยทุกคน สวยมากค่ะพี่ๆ ถ้าพี่ๆมาก็ มากันได้เลยแนะนำให้มา วิวข้างบนสวยสวยจริงค่ะ สวยแบบบรรยายไม่ถูกมันสวยมากเดี๋ยวเราขออนุญาตไป เดินชมธรรมชาติก่อนนะคะ มันสวยมากสวยไหม วิวสวยไหมคะ นี่พระ นี่พระเดี๋ยวเราไหว้พระกันก่อน โอเค